อุ้ยนี่ปีกกล้าขาแข็งแล้วครับ <laughs> เอออีกบ่กี่มือนี่ไปแน่นอน ครับ แม่เอาไปหาเหยื่อมาป้อนอีกแล้วพี่น้องหาเขามาให้กินอีกแล้วครับ อืม ปล่อยไว้สองนี่กำลัง กลางปีกสู่เลยนึกว่ามีอันตรายเข้ามา ครับ เห็นไหม โอ้ยน่ารักน่าสงสาร เออ นะครับ อืมโอเค จะอัปเดตให้ดูแล้วพี่น้องแล้วทุกมือครับ เบื้องต้นขนมันปงไงไปละเต็มมันยังสิไปผมมา ครับ ตอนนี้ ข้างบนก็หลังห้างใหญ่เลยครับหมดห้างเลยครับ ข้างบนนั้นรังใหญ่เหมือนกัน
ตัวห้างไง
เออด้านนี้ก็มีครับหนนเต็ม เนี่ย เออเห็นไหมครับ สู้สู้เออ
ตีสี่ตีห้าเป็นเศร้าสัก อืดยะ อยู่ไป
โอ้ยโตแล้วครับนี่ใครบินแล้วก็จะบินไปแล้ว อัปเดตให้ดูทุกเช้านะครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ
ตัวเบลอเลยแม่มันแน่เลย
นี่ครับ แม่ตัวใหญ่นกเขาใหญ่นะครับ
นกเขาไฟ
นกเขาใหญ่นกเขาใหญ่
เขาไฟ
นก
ใหญ่
ใช่ไม่ใช่ไฟใหญ่นะ
เออเขาไฟใหญ่
นกเขาใหญ่
นกเขาไฟใหญ่พูดงั้นอย่าพูด
เออนี่ สองตัวสองตัว ไปแล้วแม่เอาอาหารมาป้อนแล้วก็ไปครับออกไปหาอาหารอีก นี่ จะบินแล้วครับใกล้แล้วครับ เออเราเรียกอะไรนะปีกกล้าขาแข็งนะฮะ แม่ก็ออกไปแล้วครับหาอาหาร หาเหยื่อมาป้อนลูกนะครับให้เติบโตขึ้น ทุกวันทุกวันนะครับ นะ ใกล้แล้วครับใกล้จะบินไปแล้วครับ เนี่ยต้นไม้หน้าบ้านนี่แหละ ถ้ามันโตบินไปแล้วก็จะตัดต้นไม้ทิ้งเลยครับ นี่ครับใกล้จะบินแล้วครับ โอ้อัปเดตให้ ให้ดูครับนี่ครับ แม่ไปหาเหยื่อมาป้อนแล้วครับเนี่ย เข้ามาแล้วครับตอนเย็นครับ เออไปเบิดมือไปเบ้นไปแล้วหัวเข่าบ้าพี่น้องเอ้ย เออ นั่งป้อนเหยื่อนะครับ
เอาฝากฝากนะแม่ เดี๋ยวเขามาเอาเด้อเดี๋ยวพ่อพ่อเขาเอาเองต้องเองนี่ฝากไปนี่ ไปอันซื้อเขามันไก่ก่อน
อืม น่ารักนะครับน่าตน่ารักน่าเอ็นดูนะครับลูกนก เต็มไปหมดครับมีแต่มีแต่ห้างนกพี่น้องมีแต่ห้างนกเต็มเลยครับ นี่เหลือตัวเดียวเลยครับบินแล้วครับตัวหนึ่งไปแล้วไปแล้วพี่น้องทิ้งกันไปแล้วบ้านนี้ เหลือตัวเดียว อืมเหลือตัวเดียว ครับเหลือตัวเดียวอยู่ลำพังแล้วทีนี้ไปหมดแล้ว อืม
เหลือตัวเดียวเลย
นี่ อยู่คนเดียวแล้วทีนี้ลำพังแล้ว ตัวหนึ่งบินไปแล้วครับบินหนีเลย เนี่ยอยู่ตามลำพังแล้วทีนี้ รอดูนะแม่จะหาอะไรมาป้อนไหม แม่ก็หายไปแล้ว อัปเดตให้ดูทุกเช้าครับ
เฮ้ยวิรัต
อยู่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 ตัวเดียว
เฮ้ย เคยเจอนก
นี่ครับไปหมดแล้วครับเหลือตัวเดียว
โอ้โห
ทิ้งทิ้งไว้ลำพังเลยครับ
มีสอง
แสดงว่าพี่รัตนี่ดูมัน
ตอนแรกมีสองตัวนะ
นกที่มันจะมาสร้างสร้างรังได้มันต้องอบอุ่นนะมันต้องต้องดูแล้วปลอดภัยนะ
เหลือตัวเดียวแล้วครับพ่อ เออพ่อแม่ต้องใช้แม่ออกไปหาเหยื่อมาป้อนอีกแล้วครับเนี่ย
นี่มันลงมาเองเหรอ
ครับ
นี่รังมันอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่นี่รังมันนี่ดูรังมันเนี่ย
ครับ อัปเดตให้ดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าไม่ไม่
แดงๆอยู่เนี่ย
แล้วแล้วข้างบนเนี่ยมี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 ไข่ไหม
อยู่แน่พรุ่งนี้บินหนี
ล้างแล้ว
เออ
ฮะ
ล้างแล้ว
ล้างเลยเหรอ
เออครับเหลือตัวเดียวครับ
สวยเว้ย การจะบินก่อนไอ้ตัวนี้เป็นไปไม่ได้หรอก
เออ นี่ครับกำลังจะฝึก
แต่แต่มันก็แข็งแรงกว่ากันนะสองตัวมันจะไม่เท่ากัน
ฝึกหัดนะฝึกบินนะครับ ฝึกบินนะครับเราจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปไม่ไปปีกยัง
ตัวอื่นไปหมดแล้วครับเหลือตัวเดียวนี่ครับ
ปีกยังอ่อนอยู่เลย
โอ้น่าพี่น้องวางในนา เนาะน่าสงสารนะพ่อแม่บ่อยู่เนี่ย อ้ายกับบ่อยู่พี่น้องกับบ่อยู่เหลือตัวเดียวครับเออ เออนี่ครับ
คนเรานี่ตกแปลกแล้วคุยโทรศัพท์คนเดียวได้นะ
โอ้ครับน่าเอ็นดูครับน่าสงสารอยู่นะครับ
คุยกับนก คุยกับนกได้
โอ้ยผมคงเอามันมาครับเนี่ย
ครับเออ
ตำนี่ละ
เออ
กินน้ำไปเด้อ
มาให้มาเบิ่งพี่น้องอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
กลับไม่กินดอกไปแต่เด้อก่อน
นี่ครับ
เจ้าจะกินก้อนบ่อจะสิไป
นี่
บ้าบ้าอีกไปแล้วนี่แหละ
เออไปไปกลับมากินตำ
ยืดเส้นยืดสายยังไหม
เพราะท่านจะหิวดอก
เอออัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับความคืบหน้า
ไปเดี๋ยวจะออกไปแล้ว
ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวออกไปสนาม
สวัสดีครับ